ทักษะที่ Business Data Analyst ต้องมีมีอะไรบ้าง ถ้าเป็น hard skill เนาะหลักๆที่เราใช้ก็จะเป็น เอส คิว แอล เนาะ เอส คิว แอล หรือ เอส คิว แอล ก็จะเป็นการที่เขียนโค้ดเล็กๆ เข้าใจง่ายๆ เพื่อไปดึงจากฐานข้อมูลมาเพื่อมาสรุปอีกทีหนึ่งส่วนอันที่ สอง ก็จะเป็นเรื่องของ บี ไอ Tool ต่างๆ เพื่อเอามาทำ dashboard อย่างเช่นตัวของ Power บี ไอ ก็ Studio หรือว่า Tableau สาม ตัวหรือว่า บี ไอ Tool เนี้ยมันก็จะช่วยทำให้เออมันเป็นกราฟสวยงามเนาะเป็นสรุปสวยงามเป็น dashboard สวยงามเพื่อให้ user ได้อ่านสรุปผลได้ง่ายแล้วก็จะเป็นตัวของ Python หรือว่าเป็นตัวของ R นะครับก็จะเอามาเป็น coding ระดับสูงขึ้นมานิดนึงจะวิเคราะห์ข้อมูลที่มันซับซ้อนขึ้นแล้วกันจัดการกับข้อมูลได้ง่ายขึ้น เออจริงๆ ไม่ต้องเรียนรู้ทุกตัวก็ได้ครับ จริงๆ หลักๆ แล้วอยากให้ทุกคนมองไปถึงพื้นฐานก่อน อย่างเช่นเป็นตัว Spreadsheet หรือว่าเป็น Excel Google Sheet แค่เรามีข้อมูลกรอกข้อมูลบันทึกอยู่ในนั้นนะเราก็เอาสามารถเอาตรงนั้นนะมาสรุปผลอย่างง่ายๆ เป็นตารางง่ายๆ ดูง่ายๆ แล้วก็โชว์ให้ทุกคนดูได้ง่ายๆเหมือนกันครับเออ soft skill หลักๆ ที่ต้องจำเป็นต้องมีก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของ critical thinking ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของการสื่อสารเนี่ยแน่นอนบางคนวิเคราะห์เก่งมากๆเลยแต่ว่าการสื่อสารไม่ไปถึง user ไม่ไปถึงลูกค้าหรือไม่ไปถึงผู้บริหารต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ direction หรือว่ากลยุทธ์กับการจัดการวางแผนเนี่ยเข้าใจไม่ตรงกันได้ ก็เรื่องการสื่อสารจะเป็นมากๆเลยครับแล้วก็ในส่วนของ critical thinking เนาะก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์และการเชื่อมโยงแหละถ้าไม่มีเราวิเคราะห์เฉยๆหรือว่าพื้นฐานพื้นฐานเนี่ยก็อาจจะเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกไม่ได้เหมือนกัน